ตัวใดมันนิ่มๆ ล่ะบัดนี้นะบ่ โอ้ย งามๆ เลยแม่นเนาะ ฟักง่ายบ่ล่ะ <laughs> ย่านตั้งแต่มันติดมีดติดเขียง มื้อนี้มันแดด มันแดดมันลมเนาะ ก็เลยเอาขาเข้าไว้ สวัสดีหนึ่งคลิปพี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้งัว อันนี้ตัวนี้ พุ่นบ่เอาไว้ในตู้พุ่นบ่ขามัน โอนโตนอยู่พุ่นนะพี่น้องพุ่นนะ เพราะว่ามันลมมันแดดเด้พี่น้อง เพิ่นต้องเอาใส่จังซั่นไว้ เอาจัดไปเฮา ตัวนี้ก็งามคือกันนั่นล่ะ มันเนื้อใหม่ๆ สดๆ นะครับพี่น้อง สดทุกวัน ร้านนี้ขายเบิดเร็วพร้อมเด้ แต่ละมื้อนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง เห็นบ่ มีแต่เนื้องามๆ เลย แน่ ขอลืมเอาขวดเบียร์ ขวดอันมาใส่เลือด ปาดเครื่องในบ่นี่
นี่
ปาดสุดยอดเลย โอเคครับผม ได้แล้ว เอาโลด เอาโลด ส่ำใดก็เอาโลด อย่าแถมอะไรได้ขาดทุนเด้ จัดไป บีก็ใส่บีขวดใหญ่แล้ว
ที่แรกว่าจะเฮ็ดอีกตัวหนึ่งละใหญ่ที่เจ้าเห็น
เต้ ไปใส่ได้ลูก ลูกพี่ไปใส่ได้ลูกพี่ โอ้ อันนี้เหลือแต่กระดูก ตัวนี้ วันนี้ตื่นสวย ขออนุญาตเข้ามาเบิ่งขาทางในนำเพิ่นก่อนพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ เบิ่งขาตัวนี้ก่อน นี่ เพีย เอเล่อยู่เพีย อ๋อโถ ใหม่ๆ สดๆ นะครับ บ่แม่นหยังเด้ เพิ่นเอามาหลบแดดหลบฝน มาหลบแดดหลบลม เพราะว่าช่วงนี้มันลม แล้วก็มีแดดพร้อม ย้านมันแห้ง เพิ่นก็เลยเอามาเก็บไว้จังซี่นะครับพี่น้อง ก็สดๆ คือกันนะครับ เอา ขออนุญาตบาดคำ โอ้ มื้อนี้เขามาฮอดในร้านเพิ่นเลย <laughs> เอา เดี๋ยวโอนเงินให้เพิ่นก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกัน เปิดร้านบัดนี้ เปิดร้านละเด้อ เปิดร้านอยู่เด้อ เนี่ย คนเอามาหลายเนาะวันนี้เนาะ มันก็เลย ครับผม เอา ได้แล้วพี่น้อง ไป บาดนี้เมือเฮา ขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อย วันนี้เปิดร้านอีกเหมือนเดิม ไปซื้อผักหอม ไปซื้อผักหอม ซื้อแนวแซ่บอีกนะครับ เอา นั่นว่าสิเอาผ้าไปปั่นก็เลยลืมเลย ติดรถมานำ ขอบคุณพี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC ที่เบิ่งคลิปนำเด้อครับเด้อนะครับ ช่วงนี้ก็บ่มีแนวถ่ายก็ถ่ายแต่ร้านเจ้าของนี่ล่ะซั่นเด้ <laughs> ไปเปิดร้านนำกันพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณมื้อคืนนี้ ขออนุญาตขอบคุณพี่รจนานะครับ เพิ่นเหมาให้มื้อคืน คันบ่มีพี่รจนา บ่มีพี่บัณฑลจำปา พี่รจนานะครับ พี่ทวี แล้วก็พี่ทางสายมวย คันบ่มีสี่ท่านในมื้อคืนนี่บ่เบิดแท้ๆ เนื้อผมนะครับ ก็เลยว่า โอ้ย ขอบพระคุณอย่างสูงเด้อพี่รจนานะครับ ทีมงานก็พอได้กินได้อยากกันนะครับ ทีมงานคอนวอย ทีมงานคอสตูม ทีมงานอันครูเพิ่นที่เฮ็ดชุดเฮ็ดหยังอยู่หั่น เพิ่นก็ได้กินก้อยกินหยังนำ รวมถึงอันอีพ่อหนูพานนำ รวมถึงผู้บริหารที่อยู่ในสำนักงานเฮานะครับ พ่อออดพ่ออูดนะครับ ก็ได้กินได้อยากนำนะครับ ขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับผม พี่รจนา พี่ ทางสายมวยนะครับ แล้วก็พี่บรรดลจำปา และพี่ทวีนะครับ เมื่อคืนนี่เนาะนะฮะ เอา มื้อนี้ไปสู้กันต่อพี่น้อง เป็นจังได ขอให้ได้ขายอันแขกไปไทยมาหลายทางนี่หลายๆ ให้มันเบิดเร็วๆ เด้อมื้อนี้เด้อ สาธุ ไป เปิดร้านพี่น้อง จวด นำมา นำมา ฮอดร้านแล้วพี่น้อง เปิดร้านก่อนเด้อบัดนี้เด้อ สวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้องนะครับ เปิดร้านก่อนครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว บรรยากาศเปิดร้านวันนี้นะครับ เสร็จแล้วจ้า โต๊ะตั้งสามชุดครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม เป็นไง เป็นตานั่งบ่พี่น้อง เป็นตานั่งดีบ่นะครับ ทางนี้ก็เอาดอกคูณมาบัง เอาดอกคูณมาบังขาโต๊ะ เป็นบังอาย <laughs> ครับ เอา พร้อมเปิดร้าน โจหลอยก้อยด่วน หน้าสำนักงานหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้ว มาเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา แวะมากินลาบกินก้อยกับจารย์หลอยนะครับ โจหลอยก้อยด่วนพร้อมเปิด พู้นร้าน ร้านเพิ่นเปิดใหม่พี่น้อง นั่นอยู่นั่นนะครับ นั่นแน่ไปเห็นแต่ป้ายหม่องรถจอดนะครับ นะครับพี่น้อง นั่นหม่องรถปิกอัพจอดนะครับ ร้านเปิดใหม่ เพิ่นว่าเป็นร้านส้มตำ ร้านส้มตำหลวงพระบาง เพิ่นว่า แล้วก็มีลาบ มีก้อย มีไก่ย่างนำนะครับ เอา สู้กันไป เฮาก็ดี เพิ่นก็สู้คือกันนะครับ มันหมานนำกันนะครับ ของเพิ่นขายดี ของเฮาก็ขายดีคือกันเด้อนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC ที่เบิ่งแยงนำนะครับ ที่บ่ถิ่มบ่ป๋าอาจารย์หลอยนะครับ นี่สำนักงานหมอลำหนูพานก็อยู่นี่แหละพี่น้องนะครับ ผู้ลางคนถามมาว่าอาจารย์หลอยเปิดร้านลาบก้อยอยู่ไสนะครับ อยู่สำนักงานหมอลำหนูพานนะครับ บ้านหนองบัวน้อย ตำบลหนองตูม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นี่ครับ สังเกตง่ายๆ คันแนมเข้ามาในโดมก็สิเห็นรถลำโพงไฮดรอลิกจอดเรียงกันอยู่สองคันนะครับ รถลำโพงไฮดรอลิกจอดเรียงกันอยู่สองคัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าสำนักงานนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นโดมหม่องไลฟ์สดนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็ทีมงานเมื่อคืนไปเฮ็ดงานเดิกบ่ เพิ่นพากันแต่งชุดแต่งหยังเดิก เพิ่นก็บ่ทันเห็นผู้ใดตื่นอยู่ อาจารย์หลอยก็ขออนุญาตเปิดร้านก่อนบัดนี้นะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 23 วันอาทิตย์นะครับ อีกบ่กี่มื้อแล้วเด้อครับเด้อ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ กับไลฟ์สดนะครับ ชมฟรีทั่วโลกนะครับ ไลฟ์สดชมฟรีทั่วโลก รถคอนเสิร์ตนะครับ เป็นมินิคอนเสิร์ตรถแห่ อาจารย์หลอยกับเสี่ยวนี่ล่ะ กับพ่อใหญ่โจนำ กับนางเอกเก๋ นางเอกนุ่มนิ่มนะครับ ทีมงานไลฟ์สดโดยอินดี้สมายนะครับ อาจารย์แม็กกี้สายนิ่ง อาจารย์แม็กกี้มือคีย์บอร์ดนะครับ วันที่ 23 นะครับ ไลฟ์สดทางเพจเฟซบุ๊กหลอยชาแนล ชมฟรีทั่วโลก ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยงเลยเด้อครับเด้อ เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน บัดนี้จัดเนื้อจัดผักก่อน อ้าว ขอบคุณครับ โจหลอยก้อยด่วน จวดข้างรถลำโพงไฮดรอลิก หนูพานวิเศษศิลป์